มาเรื่องแล้วครับ ข่าวด่วนล่าสุดจากสำนักข่าว Associated Press พาดหัวตัวใหญ่ว่า ผู้ประท้วงหลายพันคนทะลักวอชิงตันดีซีต่อต้านทรัมป์ใช้กองกำลังทหารคุมเมือง ภาพที่ออกมาคือทหารพร้อมอาวุธครบมือครับ ยืนประจันหน้ากับประชาชนกลางเมืองหลวงของตัวเอง โอ้โห นี่มันฉากหนังชัดๆ แต่มันคือเรื่องจริงที่กำลังเกิดขึ้นในอเมริกาครับ ในขณะที่ Wall Street กำลังแตกตื่น หุ้นกำลังจะดิ่งเหว แต่มีสินทรัพย์หนึ่งเดียวครับที่กำลังวิ่งสวนทาง อเมริกาจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์กำลังจะล่มสลายจากข้างใน และนี่คือสัญญาณซื้อทองคำครั้งที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเรา เดี๋ยววันนี้แอดคิมจะมาเล่าให้ฟังครับ
ซึ่งราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ราวสัก 70 เหรียญนะครับ แต่มันอาจจะไปถึงเป็นหลักร้อย150ในอนาคต ซึ่งการอัดฉีดสภาพคล่องตรงนี้เนี่ยอาจจะยาวเกิน 12 เดือนนะครับ เป็นช่วงที่เรียกว่า super cycle เนี่ยนะ โอกาสการตอบแทนเนี่ยมันจะสูงมากกว่าที่เคยนะครับ ตอบแทนประมาณ 500%ถึง 1,300%นะครับนั่นจะเห็นได้ว่าตัวแบงก์นี้เนี่ยครับยังมีโอกาสอีกมหาศาลในการเติบโตของจำนวนลูกค้าก็ตามนะครับ หรือว่าต่อหัวก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Economic Live ที่จะมาพูดถึงการเงินและเศรษฐกิจ พบกับผมแอดคิม วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดในโลกตอนนี้ครับ วิกฤตที่อาจจะเปลี่ยนหน้าตาของโลกการเงินไปตลอดกาล เรื่องมันเริ่มจากอะไร เรื่องมันเริ่มจากประธานาธิบดีทรัมป์ครับ ประกาศใช้อำนาจพิเศษฝ่ายบริหาร สั่งการกองกำลัง National Guard หรือที่เราจะเรียกกันง่ายๆว่าทหารบ้านเนี่ยเข้าไปควบคุมสถานการณ์ในวอชิงตันดีซีโดยอ้างเรื่องอาชญากรรมและความไม่สงบ แต่เบื้องลึกเบื้องหลังทุกคนรู้ดีครับว่านี่คือการเมืองล้วนๆ ทันทีที่คำสั่งออกไปประเทศก็แตกเป็นสองเสียงทันทีครับ Fox News รายงานเลยว่า ผู้ว่าการรัฐที่เป็นริพับลิกันอย่างเท็กซัสกับฟลอริดาออกมาหนุนทรัมป์เต็มที่ บอกว่าต้องใช้ยาแรงเพื่อสร้างกฎหมายและความสงบเรียบร้อย แต่ในทางกลับกันครับ ผู้ว่าการรัฐเดโมแครตอย่างแคลิฟอร์เนียกับนิวยอร์กประกาศลั่นเลยว่านี่คือการกระทำที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ เป็นการรัฐประหารเงียบ แล้วถ้าทรัมป์กล้าส่งทหารเข้ามาในรัฐของตัวเองแล้วก็เจอกันในศาลแน่นอน ผลก็คืออย่างที่เห็นในข่าวครับ ประชาชนหลายหมื่นคนออกมาประท้วงทั่วประเทศ เพราะพวกเขารู้สึกว่านี่ไม่ใช่การรักษาความสงบ แต่มันคือการใช้ทหารมาข่มขู่ประชาชนฝั่งตรงข้ามทางการเมือง มันเหมือนกับบ้านหลังใหญ่ครับ ที่คนในบ้านทะเลาะกันมานาน ไม่ไว้ใจกันแบ่งฝั่งกันชัดเจน และวันดีคืนดี พ่อบ้านก็ประกาศว่าจะเอายามมาคุมลูกบ้านฝั่งที่ไม่ชอบหน้าตัวเอง บ้านมันก็เตรียมจะลุกเป็นไฟสิครับ สถานการณ์นี้มันไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองแล้วครับ แต่มันสะท้อนวิกฤตที่ใหญ่กว่านั้น คือการที่คนอเมริกันไม่เชื่อใจรัฐบาลของตัวเองอีกต่อไปแล้ว แล้วทำไมเรื่องแค่นี้ถึงจะทำให้อเมริกาถึงขั้นล่มสลายได้ ผมจะผ่าให้ดูเป็น 4 ส่วนชัดๆครับ ว่าโครงสร้างของจักรวรรดิอเมริกามันกำลังพังทลายลงมายังไง ส่วนที่ 1 National Guard ทหารบ้านที่กลายเป็นชนวนระเบิด เพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนว่า National Guard เนี่ยไม่ใช่ทหารอาชีพแบบกองทัพบกนะครับ พวกเขาคือกองกำลังสำรองของรัฐ เป็นประชาชนธรรมดา พ่อค้า ครู หมอ ที่มาฝึกทหารช่วงสุดสัปดาห์ ปกติแล้วอำนาจสั่งการสูงสุดของทหารกลุ่มนี้คือผู้ว่าการรัฐของแต่ละรัฐครับ แต่มันมีกับดักในรัฐธรรมนูญอยู่ คือกฎหมายที่ชื่อว่า Insurrection Act ที่ให้อำนาจประธานาธิบดี สามารถยึดอำนาจสั่งการ National Guard มาเป็นของตัวเองได้ในภาวะฉุกเฉิน และนี่คือสิ่งที่ทรัมป์ทำครับ เขาตีความคำว่าฉุกเฉินด้วยตัวเอง เพื่อดึงอำนาจจากผู้ว่าการรัฐมาไว้ที่ทำเนียบขาว มันคือการก้าวล่วงอำนาจและทำลายหลักการสหพันธรัฐที่เป็นหัวใจของอเมริกามา 200 กว่าปี เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ มันเหมือนอบตมีอปรของตัวเอง ที่ดูแลความสงบในหมู่บ้าน แล้วอยู่ๆนายกจากส่วนกลางก็โทรมาสั่งอปรของเราให้ไปล้อมบ้านผู้ใหญ่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง มันคือการประกาศว่าอำนาจท้องถิ่นไม่มีความหมายอีกต่อไปแล้ว นี่คือชนวนระเบิดลูกแรกครับ ส่วนที่ 2 วิกฤตรัฐธรรมนูญ เมื่อกฎหมายสูงสุดใช้ไม่ได้ เมื่อทรัมป์ออกคำสั่งฝั่งผู้ว่าการรัฐเดโมแครตก็ยื่นเรื่องฟ้องศาล ศาลก็อาจจะตัดสินว่าคำสั่งของทรัมป์ขัดต่อรัฐธรรมนูญ แต่คำถามที่น่ากลัวที่สุดก็คือ แล้วถ้าประธานาธิบดีไม่ฟังศาลล่ะครับ ศาลไม่มีกองทัพเป็นของตัวเองนะ กูรูด้านกฎหมายรัฐธรรมนูญอย่างลอเรนซ์ ทริบหรือเจสสิก้า ซิลเบ้ออกมาเตือนเลยครับว่านี่แหละคือวิกฤตรัฐธรรมนูญของจริง มันคือภาวะสูญญากาศทางอำนาจที่ฝ่ายบริหารคือทรัมป์งัดข้อกับฝ่ายตุลาการคือศาลจนไม่มีใครรู้ว่าคำสั่งของใครคือที่สิ้นสุด เมื่อไม่มีใครรู้ว่าใครใหญ่ที่สุด ประเทศก็อยู่ในภาวะไร้กฎหมาย นี่คือระเบิดลูกที่ 2 ครับ ส่วนที่ 3 The Perfect Storm อเมริกาคนป่วยหนักที่รอวันทรุด การกระทำของทรัมป์มันไม่ได้เกิดขึ้นในสุญญากาศครับ แต่มันเกิดขึ้นในจังหวะที่อเมริกาเปราะบางที่สุด เหมือนเป็นพายุที่สมบูรณ์แบบหรือ The Perfect Storm 1. คือปัญหาเศรษฐกิจ หนี้สาธารณะที่สูงเป็นประวัติการณ์ดอกเบี้ยที่กำลังพุ่งขึ้น และเงินเฟ้อที่ยังคุกรุ่นรอวันกลับมา 2. คือสังคมที่แตกแยก ผลการเลือกตั้ง 2024 แสดงให้เห็นว่าสังคมอเมริกันแตกแยกสุดขั้ว ทั้งเรื่องเชื้อชาติ การศึกษา คนในเมืองกับคนชนบท คนส่วนใหญ่รู้สึกว่าประเทศกำลังเดินไปผิดทาง และ 3. คือวิกฤตผู้อพยพ ปัญหาผู้อพยพที่ทะลักเข้ามาสร้างความตึงเครียดทั้งทางเศรษฐกิจและสังคม และเป็นเชื้อไฟชั้นดีให้กับการเมือง และ 4 คือวิกฤตศรัทธา ผลสำรวจชี้ว่า คนอเมริกันไม่เชื่อใจสถาบันหลักของชาติอีกต่อไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาล สื่อ หรือแม้แต่กระทั่งเพื่อนร่วมชาติกันเองเลยครับ อเมริกาตอนนี้ไม่ใช่คนแข็งแรงที่โดนต่อยครับ แต่เป็นเหมือนคนป่วยหนักที่ภูมิต้านทานต่ำมาก ทั้งโรคเบาหวาน ความดันหัวใจรุมเร้า แค่สะดุดล้มนิดเดียว การส่งทหารของทรัมป์เนี่ยก็อาจจะอาการทรุดหนักถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยครับ และที่น่ากลัวที่สุดคืออะไรทราบไหมครับ คือสถานการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วในประวัติศาสตร์อเมริกา และมันจบลงด้วยโศกนาฏกรรม ย้อนกลับไปปี 1970 ครับ ที่มหาวิทยาลัยเคนสเตทรัฐโอไฮโอ นักศึกษากำลังประท้วงสงครามเวียดนาม สถานการณ์บานปลาย ผู้ว่าการรัฐส่ง National Guard เข้ามาคุมสถานการณ์ สุดท้ายเกิดการเผชิญหน้ากัน ทหารเกิดความตื่นตระหนก และตัดสินใจลั่นไกใส่กลุ่มนักศึกษาที่ไม่มีอาวุธ 67 นัดใน 13 วินาที นักศึกษาเสียชีวิต 4 คน บาดเจ็บ 9 คน ประวัติศาสตร์กำลังเตือนเราว่า ภาพทหารเผชิญหน้ากับประชาชนบนแผ่นดินอเมริกา มันมักจะจบลงด้วยเลือดและน้ำตาเสมอ และตอนนี้ภาพนั้นกำลังจะกลับมาฉายซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับ
แล้วทั้งหมดนี้มันเกี่ยวกับเรายังไง เกี่ยวกับราคาทองคำยังไง เมื่ออเมริกามหาอำนาจระดับหนึ่งของโลก มัวแต่รบกันเองอยู่ข้างใน มันจะเกิดสุญญากาศทางอำนาจครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกสมัยใหม่ ศัตรูของอเมริกาอย่างจีนกับรัสเซีย ที่จับมือกันเป็นพันธมิตรแบบไร้ขีดจำกัดอยู่แล้ว ก็จะฉวยโอกาสนี้ขยายอิทธิพลทันที ไม่ว่าจะเป็นประเด็นไต้หวัน ยูเครน หรือตะวันออกกลาง พันธมิตรของอเมริกาอย่างยุโรป ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ก็จะเหมือนลูกไก่ในกำมือ ไร้ผู้นำคุ้มครอง เศรษฐกิจโลกที่ผูกอยู่กับเงินดอลลาร์ก็จะเข้าสู่วิกฤตครั้งประวัติศาสตร์ นี่คือสิ่งที่ศัตรูของอเมริการอคอยมาตลอด คือการที่อเมริกาทำลายตัวเองจากข้างในครับ และจุดนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญ วิกฤตทั้งหมดนี้มันกัดกร่อนสิ่งเดียวที่เป็นรากฐานของอำนาจอเมริกันนั่นก็คือ ความเชื่อมั่นครับ ความเชื่อมั่นในรัฐบาล ในกฎหมาย ในเสถียรภาพ และที่สำคัญที่สุดคือ ความเชื่อมั่นในเงินดอลลาร์สหรัฐ เทรนด์ที่เรียกว่า de-dollarization หรือการลดการพึ่งพาดอลลาร์ มันเกิดขึ้นมาหลายปีแล้วครับ ธนาคารกลางทั่วโลก โดยเฉพาะจีนและประเทศในกลุ่ม BRICS ทยอยเทขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ แล้วหันมาตุนทองคำเข้าคลังเป็นประวัติการณ์ เพราะพวกเขากังวลเรื่องหนี้มหาศาลของอเมริกา และการที่อเมริกาใช้ดอลลาร์เป็นอาวุธคว่ำบาตรประเทศอื่น แต่วิกฤตสงครามกลางเมืองครั้งนี้มันคือฟางเส้นสุดท้ายครับ ในเมื่อรัฐบาลอเมริกันเองยังไม่รู้เลยว่า ใครมีอำนาจสั่งการสูงสุด และธนาคารกลางทั่วโลกจะเอาความเชื่อมั่นจากไหน ไปถือพันธบัตรที่เป็นแค่คำสัญญาของรัฐบาลที่กำลังจะล้มเหลวคำตอบมีหนึ่งเดียวครับ เมื่อความเชื่อมั่นในเงินกระดาษพังทลาย เงินทุนจากทั่วโลกทั้งระดับธนาคารกลาง สถาบันการเงิน ไปจนถึงรายย่อยอย่างเราๆ จะวิ่งหนีตายไปสู่สินทรัพย์ปลอดภัยสุดท้ายของมนุษยชาติ The Ultimate Safe Haven สินทรัพย์ที่ไม่มีหนี้สินของใคร เป็นเงินมา 5,000 ปี และไม่มีรัฐบาลไหนจะพิมพ์เพิ่มได้ตามใจชอบ นั่นก็คือทองคำครับ เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่า ในยามที่ระบบที่มนุษย์สร้างขึ้นพังทลาย ทั้งรัฐบาล สกุลเงิน และความเชื่อมั่น ทรัพย์สินเดียวที่เหลืออยู่ และเป็นที่พึ่งสุดท้ายก็คือ ทองคำ นี่ไม่ใช่การเก็งกำไร แต่มันคือการย้ายเงินไปสู่เงินของพระเจ้าครับ สรุปสั้นๆนะครับ สถานการณ์ในอเมริกาตอนนี้ร้อนระอุถึงขีดสุด การที่ทรัมป์ตัดสินใจส่งกองกำลัง National Guard เข้าไปควบคุมเมืองหลวง ได้จุดชนวนระเบิดเวลาที่วางซ้อนกันอยู่แล้วหลายลูก ไม่ว่าจะเป็นความเปราะบางทางเศรษฐกิจ สังคมที่แตกแยก และวิกฤตศรัทธาในสถาบันของชาติ การกระทำนี้ได้ผลักประเทศเข้าสู่วิกฤตรัฐธรรมนูญอย่างเต็มรูปแบบ เกิดภาวะสุญญากาศทางอำนาจที่ไม่มีใครรู้ว่ากฎหมายของใคร คือที่สิ้นสุด ซึ่งเหตุการณ์นี้สร้างความเสี่ยงที่จะเกิดการปะทะรุนแรง ระหว่างทหารกับประชาชน เหมือนโศกนาฏกรรมที่เคยเกิดขึ้นที่เคนสเตท ผลกระทบที่ตามมาคือหายนะสำหรับระเบียบโลกปัจจุบัน มหาอำนาจคู่แข่งอย่างจีนและรัสเซีย พร้อมจะก้าวขึ้นมาแทนที่ สร้างความโกลาหลให้กับพันธมิตรของสหรัฐ และที่สำคัญที่สุดสำหรับนักลงทุนอย่างเรา คือมันทำลายความเชื่อมั่นในเงินดอลลาร์สหรัฐอย่างสิ้นเชิง ซึ่งจะเร่งกระบวนการ de-dollarization ให้เร็วขึ้นอีกมหาศาล และผลักดันให้เงินทุนทั่วโลก วิ่งเข้าหาสินทรัพย์ปลอดภัยที่แท้จริงอย่างทองคำ วิกฤตสงครามกลางเมืองในอเมริกา คือสัญญาณบอกว่ายุคของเงินดอลลาร์กำลังจะจบสิ้น และยุคของทองคำกำลังจะเริ่มต้นอย่างแท้จริงครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟัง ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด แอดคิมคนนี้ต้องขออภัย ขอบคุณเพื่อนๆที่คอมเมนต์ติชมเข้ามา แอดคิมจะนำไปปรับปรุงแก้ไขครับ และวันนี้แอดคิมมีข่าวเด็ดจากช่องมิตรรับมาฝากเพื่อนๆ ที่เป็นสายล่าสินทรัพย์ หาเหรียญเด็ดเปลี่ยนชีวิต ตอนนี้ช่อง Crypto Dog เปิดให้สมัคร Stock Signal Screener แล้ว นี่คือเครื่องมือช่วยนักลงทุนคัดหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ คริปโต ที่มีสัญญาณน่าสนใจ หามาจากเป็นพันตัว ส่งตรงถึงคุณทุกวัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง รีบสมัครก่อนหมด BULL RUN ส่วนใครสนใจติดตามข้อมูลการลงทุนเชิงลึกสำหรับโลกอนาคต คลิกสมัครสมาชิกห้องเรียนนักลงทุน ที่คุณจะได้ Access Research บทวิเคราะห์100,000ในราคาแค่ 450 บาท ตีลังกาคิดยังไงก็คุ้ม แถมไม่ต้องอ่านเองให้ปวดหัว เพราะมีคนเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่าย สนใจคลิกที่สมัครที่ปุ่ม subscribe เลยนะครับ มาร่วมรู้ทันโลกอนาคตไปด้วยกัน แต่สำหรับวันนี้แอดคิมต้องขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ซึ่งราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ราวสัก 70 เหรียญนะครับ แต่มันอาจจะไปถึงเป็นหลักร้อย150ในอนาคต ซึ่งการอัดฉีดสภาพคล่องตรงนี้เนี่ยอาจจะยาวเกิน 12 เดือนนะครับ เป็นช่วงที่เรียกว่า super cycle เนี่ยนะ โอกาสการตอบแทนเนี่ยมันจะสูงมากกว่าที่เคยนะครับ ตอบแทนประมาณ 500%ถึง 1,300%นะครับนั่นจะเห็นได้ว่าตัวแบงก์นี้เนี่ยครับจะมีโอกาสอีกมหาศาลในการเติบโตของจำนวนลูกค้าก็ตามนะครับ หรือว่าต่อหัวก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ